สวัสดีจ้า น้องครีมวันนี้คลิปนี้น้องครีมจะมาระบายสี
เอลซ่าซูมซูม
เอลซ่าจากเกม Disney Tsum Tsum นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องครีมจะระบายออกมาเป็นยังไงนะครับ สวยไม่สวยก็ไม่เป็นไรเนาะศิลปะของเราเป็นการฝึกสมาธินะครับ อ้าวมาดูกัน น้องครีม ไม่ชัดเลยยกขึ้นมาให้ดูหน่อยสิ ปึ๊บอ่าโอเค เป็นไงบ้าง
เสร็จแล้ว <laughs>
อ้าวเสร็จแล้วยังไงล่ะ
เสร็จแล้ว บ๊ายบาย
ไว้ติดตามคลิปหน้านะ น้องครีมจะได้ระบายรูประบายสีอีกหรือเปล่านะครับ